ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแกล้งแฟนนะครับด้วยการแปลงร่างเป็น Agony นะครับจากเกม Doors ผมนะทุกคนผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันเป็นตัวละครจากเกม Doors จริงๆหรือว่าเป็น fan-made นะครับผมนะใครที่รู้ก็ช่วยคอมเมนต์กันมาด้วยนะครับผมนะแล้วก็ก่อนจะไปดูคลิปนี้นะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe แล้วก็ไปดูคลิปนี้กันด้วยนะครับผมไปกัน ถ้าทุกคนไม่กดไลค์คลิปนี้หมาตัวนี้จะตายนะครับผม ขอบคุณทุกคนมากครับตอนนี้หมาตัวนี้ก็ ไม่
ทุกคนดูสิ
ดูอะไรหวาน
ทุกคนเห็นอะไรตรงนั้นไหมคะโอ้ย
เอ้ย นั่นมันลังโจรนั่นมันลังโจรนี่มาทุกคนนั่นมันลังโจรนี่มา
โอ้ยแล้วทำไมมัน spawn point มันเกิดต่อหน้าเลยวะเนี่ยโอ้ตอนแรกก็นึกว่าจะไม่มีอยู่แล้วแล้วดูดิโอ้ถือปืนกันเป็นมันเลยคือ
ลังโจรลังโจร
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะหวานมาทำการเอาชีวิตรอดค่ะ
เปิดคลิปแบบต้องเงียบๆเอาไว้นะครับเดี๋ยวโจรรู้
แต่ว่าทุกคนดูเกาะที่หวานอยู่สิมันเป็นเกาะที่มีพวกโจร500อยู่ทุกคน
โจร500
เราต้องทำไงดีเลยทีเนี้ย
ผมว่าพี่หวานต้องหาทางออกจากเกาะนี้แน่ๆทุกคน
คือหวานอะ จะไปตัดไม้ตรงนั้นเว้ยแต่ว่ามันมีพวกซุ้มโจรตรงนี้อะดิ
โจร ก็คือต้องระมัดระวังตัวนั่นเอง
ภารกิจของหวานก็คือจะต้องไปฆ่าพวกนั้นหรือว่าจะต้องไปรอบๆโดยไม่ให้มันจับได้ทุกคน
แต่ภารกิจของผมนี่คือผมจะมาแกล้งหวานนะครับเป็นตัวละครจากดอนะครับ
สงสัยจะต้องทำกันแล้วแหละ เราจะค่อยๆทำการกระดึบกระดึบตามขอบไปแล้วกันนะคะทุกคน
ไม่ผมไม่แน่ใจว่าเป็น fan-made หรือว่ามันมีตัวละครนี้จริงๆนะครับมันชื่อว่าอากอนนี่นะครับทุกคนนะ
เพราะว่าหวานจะต้องทำการตัดไม้เพื่อสร้างเรือไปที่เกาะอื่นจริงๆ โอเคขอทำการโอ้แล้วตัวข้างบนจะเห็นเราไหมเนี่ยโอ้อ้าว
โอเค จัดไปช็อตแรกจัดไปจัดไปจัดไป
เอาเดี๋ยว โอ้โหแรงโอ้แรงมากเอาอ้าว
โอ้ย
โอ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ยหวานไม่เกิดตรงเกาะนั้นแล้วฮ่าฮ่าไอ้พวกโจร500 พวกโจรโง่คือฉันมาอยู่อีกเกาะหนึ่งแล้วอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ มันคือบั๊กของ Minecraft นี่เกิดตรงนี้ไปซะนี่ spawn point
ทำไมกลับมาเนี่ย
ผม spawn point ให้แล้วทุกคน
เอาไงดีเมื่อกี้เหมือนแผนไปข้างๆจะไม่รอดว่ะ
ถ้าเป็นผมผมจะว่ายน้ำไปทุกคน
งั้นเปลี่ยนไปข้างขวาแทนแล้วกันทุกคนเพราะว่าเมื่อกี้ไปข้างซ้ายนะคะทุกคนเดี๋ยวจะลองเปลี่ยนไปข้างขวากันดู
มันจะมีทหารลาดตระเวนด้วย
ฮึบ ไปเร็วๆค่อยๆกระดึบตรงนี้ค่อยๆกระดึบ
นี่ ทหารลาดตระเวน
ฮึบโอเคอุ้ยอ้าวทำไมมันมีตัวอยู่ตรงนี้ด้วยอ๋อมัน
ทหารลาดตระเวนทหารลาดตระเวนทหารลาดตระเวนทุกคนตอนนี้หวานโดนไล่ทุกคน
เจอเรา มันเจอเราโอ้โห เจ็บอะดิ อุ้ยมันเห็นหมดเลยอะมันเห็นหมดเลย
หวานโดนลาดตระเวนอุ้ย
โอ้แล้วตัวหนึ่งเห็นคือเห็นหมดเลยโอ้มีสองอุ้ยเอา
เฮ้ย เฮ้ยพี่หวานจะทำยังไงครับทุกคน
มีสามตัวเห็นเรา เอาไงดีอุ้ยถ้ามันเป็นเวอร์ชั่นที่ว่ายน้ำเร็วๆทุกคนเหมือนจะทำการว่ายไปอีกฝั่งแล้ว
พี่หวานจะทำยังไงทุกคนทุกคนบอกว่าพี่หวานไม่รอดอ่ะเอ้ย
โอ้ ยโอ้มันตามยันขอบน้ำเลย
เอาตายเลย
โอ้โห
เกิดตรงนี้ด้วย
ทำไมมันตามอย่าอ้าวทำไมมาอยู่นี่โอ้โหมันอยู่ตรงนั้นเราต้องรีบวิ่งมาทางนี้โอ้ยแล้วทำไมเราถึงมาอยู่เกาะนี้ตอนแรกเราอยู่เกาะนึงไม่ใช่หรอโอเคทุกคนหวานต้องไปตัดไม้ให้จงได้โอเครอบนี้เราเอาเร็วๆเลยไม่ต้องกระดึบกระดึบละ
เดี๋ยวผมจะมอบอาวุธให้กับพี่หวาน
โอ้ทุกคนมีตัวนั้นเฝ้าอยู่โอ้สองตัวเลยแล้วมันเห็นเราแล้วด้วยโอ้โหแล้วตรงนั้นจะเห็นเราอีกเนี่ยโอ้โห
ผมจะมอบอาวุธให้กับพี่หวานนะครับผม นี่ผมว่าพี่หวานจะแบบสามารถเอาชนะได้
เอาไงดีวะ ลงน้ำก่อนแล้วกันเดี๋ยวจะทำการค่อยๆว่ายไปค่อยๆว่ายไปนะคะทุกคนทำไมหวานไม่เปลี่ยนแมปวะหวานเปิดมาแต่อะไรโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บโอ้ยโอ้เจ็บโอ้โอ้ยปืน
โอ้ย เอา
โอ้โห
เก็บปืนไม่ทัน
แล้วมันยิงแรงด้วยอะดิ
โอเคเดี๋ยวผมหาปืนใหม่ให้อะ
แล้วเราแค่อ้าวโห
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อย่ามายุ่ง
ว้าย ตายแน่ตายแน่ ตายแน่ๆแล้วเมื่อกี้ปืนมันอยู่ตรงไหนอะเมื่อกี้เห็นแค่ปลอกกระสุนนะแต่ไม่เห็นปืนอะปืนอยู่ข้างโอ๊ยมันเห็นแล้วต้องรีบว่ายลงต่ำๆไว้ก่อน
ฮึบปืน ปืนเอาไปอะ
ลงต่ำๆไว้ก่อนเลยโอ๊ยอุ้ยโดนด้วย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยอะช่วยหน่อยช่วยหน่อย
โอ้เอ้ยนี่ไงปืนโอี่เค
น หวานล้างแค้นได้เลยเต็มที่
ถึงเวลาสู้นี่ไง มาดินี่แน่นี่ตายไปดิอุ้ยเราจะตายเราจะตาย
โอ้ยหวานกำลังยิงสู้กับมันโอ้ยหวานลากหัวโคตรคม ลากหัวอย่างคมอ่ะ
โอเค
จะตายไหมโอ้ไม่ตายเออเก่งเก่ง
โอเคทุกคน ตอนนี้จะเก็บชุดเกราะของมันมาใส่นะคะเพราะว่าเราทำการแปลงร่างเป็นมันนั่นเอง
เฮ้ยได้ชุดมาด้วยทุกคน ผมว่าได้เวลาที่เราจะต้องแปลงร่างเป็น Agony แล้วอะ
ปลอมตัวเป็นมันเผื่อ เพื่อนมันจะจำไม่ได้
ผมจะทำให้
โอเคทุกคนเรามีดีตรงที่ว่าปืนเราอ่ะเป็นปืนระยะไกลทุกคนสามารถซูมแล้วก็ยิงได้
monster หายไปให้หมดทุกคนให้มันเหมือนเมืองร้างเดี๋ยวผมจะแปลงร่างเป็นอากอนี่ฮ่าฮ่าฮ่า
ไหนขอเอา ตัวนั้นตายแล้วยังไม่ทันทำอะไรเลยอ่ะแต่มันดูมีเยอะเอาไปไหนกันหมดอ่ะเอาหายไปซะแล้วเอาแล้วตอนแรกเต็มเลยอ้าว
นี่เลยทุกคนได้เวลาออกล่าทุกคน
เนี่ยแล้วพอมีปืนก็เนี่ยพอมีปืนแล้วก็ไม่มีอะไรเลยโอ้ยโอเคทุกคนไม่เป็นไรงั้นก็ทำการตัดไม้เลยแล้วกันมันหายไปก็ดีแล้วแหละทุกคนเพราะว่ามันจะได้แบบลดแบบว่าปัญหาในการชีวิตรอดของเรานะโอเค
นี่ผมจะยืนแอ๊กแอ๊กอย่างนี้แหละ ยืนแอ๊กแอ๊กอ่ะ เราจะสังเกตปฏิกิริยาของหวาน
ชึบ โอเค แล้วก็ตรงนี้ด้วยเอาไปให้หมดเลย
ว่าหวานจะ react ยังไงครับกับ Agony ตัวนี้
เราจะทำการสร้างเรือกันนะคะทุกคนเพื่อไปเกาะหนึ่งนั่นเองซึ่งหวานไปดูมาตอนแรกมันมีประมาณ 2-3 เกาะทุกคนแต่ตอนแรกขอดูก่อนนะว่ามีอะไรมั่งมี
อ๋อนี่คือไม่ได้สน ไม่ สนใจเลยอ่ะ
iron เอ้ยมีหมวกด้วยใส่หมวกด้วยดีกว่าจึ๊บนี่โอ๊ยอะไรวะเมื่อกี้อยู่ดีก็เจ็บแล้วไอ้บล็อกนี่มันก็อยู่ตรงนี้โอเคเอ้ยเอ้ยอะไรอ่ะมันคือก้อนอะไรวะน่ะมันก็ มันเหมือนก้อนเนื้อเดินได้เลย ทุกคนทำไมรูปร่างมันเหมือนตัวละครจากเกมดอจังเลยอ่ะมันอะไรวะไม่รู้ชื่อทุกคนแป๊บนึงมันโอ๊ยน่าโอ๊ยดูสายตาที่มันจ้องเราดิแล้วมันขยับได้
แง่สิ
มันโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยน้ำก่อนเลย โอ้โอเคอยู่ตรงน้ำเลยกันขอทำการ craft ก่อนนะคะทุกคนปึ๊บแล้วก็โต๊ะ craft ด้วยอุ้ยอุ้ยดีนะที่ไฟของมันโดนน้ำแล้วมันดับ
เดี๋ยวผมจะทำให้ตัวเองวิ่งเร็วนะครับคือตัวละครดอจะรู้สึกว่ามันจะวิ่งเร็วทุกตัวเลย
ดูสิทุกคนเราจะทำการเอาปืนยิงมัน มาดิ นี่แน่นี่แน่เอ้าเฮ้ยมันไม่เจ็บเลยมันไปไหนแล้วโอ้ยน่ะนี่แน่นี่แน่
เดี๋ยวทำให้ผม
นี่แน่เฮ้ยมันไม่เจ็บเลย
นี่ ผมจะทำให้ตัวเองเดินบนน้ำได้
เฮ้ยแล้วมันไปทำอะไรในน้ำอ่ะนี่แน่อุ้ยเฮ้ยมันเร็วมากมันเร็วมากบอกเลยมันเร็วมากเฮ้ยทุกคนทำการ craft เรือ craft ไงวะ อย่านะทุกคนเรือโอเคไปเลยไปเลยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่านะนี่มันตัวละครจากเกมดอจริงๆด้วยทุกคนมันน่าจะชื่ออังกอร์นี่นะถ้าหวานจำไม่ผิดอ่ะแต่ชื่อมันโคตรตะมุตะมิเลยแต่หน้าตามันเนี่ยตัว
ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามาจากเกมดอหรือว่ามันเป็น fan-made นะครับทุกคน
เอาเรือหาย เอาโอ้โหแล้วเรือใช่ละโอเค่
นี ทุกคนผมพังเรือหวานนะ
ไม่เป็นไรกลับ ไปหา
มาครับเมื่อกี้
โต๊ะ craft อีกทีอู้แล้วมันเร็วมากอู้แล้วมันพูดอ่ะโอ้ ขอโดดฆ่าตัวตายเลยได้ไหมอะไม่อยากเอาชีวิตรอดแล้วอะเพราะรู้สึกเลยว่าต่อไปนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นโอเคทุกคนเอาไงดีวะในเมื่อมันมีพลังไฟแปลว่าเราจะต้องอยู่ในน้ำเพราะมันมีพลังไฟถ้าไฟโดนน้ำปุ๊บเนี่ยมันก็จะดับแต่เมื่อกี้ก็เห็นมันลงน้ำนะแต่น่าพลังไฟอะไฟยังไงไฟก็แพ้น้ำโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโอ้โหโอ้ยโอ้โหเกือบโดนแล้วด้วยโอ้ โหแล้วมันโดนน้ำมันไม่ดับมันไม่ดับมันยังไหม้อยู่เลยโอ้นี่มันไฟจากปีศาจปะเนี่ย
ใช่นี่คือไฟนรก
ไฟจากปีศาจ อุ้ยมันตกหลุมไปอุ้ยมันขึ้นมาอีกแล้วโอ้โหเราไม่มีจุดหมายปลายทางด้วยเรือเราก็พังไปแล้วอ่ะเอาดิแกจะทำอะไรได้อะถ้าฉันอยู่ในน้ำอ่ะฮะทุกคนปึ้งเนี่ยมันไม่เจ็บจริงๆ
จ้องมองเธออยู่ตรงนี
มันไม่ใช่คนน่ะ ดูดิดูหวานยิงดิทุกคนอ่ะ
้
เนี่ยแล้วเดี๋ยวยิงเนี่ยเห็นไหมทุกคนโดนไอ้นี่มันยังตายเลยมันเจ็บเลยเนี่ยมาดิมาดิเอ้ยอย่านะ มาดิ ฉันจะใช้ นี่ไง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 โอ้ยมันไม่ไปเลย โอ้ย
นี่นี่
โอ้โหในน้ำมันยังเจ็บได้อีกเหรอนี่มันเกินคนแล้วโอ้โหโอ้โหแล้วถ้าเราไม่หายใจเราก็จะตายด้วยสิเอามาดิหลบได้หลบได้ทุกดอกหลบได้ทุกดอก หลบได้ทุกดอกโอเคเราต้องทำไงดีวะเนี่ยเราต้องเรียกไอ้เอ็มบุสเอ็มบัสกับไอ้ลัสมาหรือเปล่าฉลามฉลามโอ้โหมาดิ
<laughs> เฮ้ยนั่นบ้านใต้น้ำอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เฮ้ยหวานต้องสู้กับฉลาม
มาดิ มีปืนอุ้ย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 มีปืน มาดิ
เฮ้ย
มาดิมาดิฉลามก็แพ้ปืนเหรอวะฉลามก็แพ้ปืนเหรอวะไอ้หนุ่ม
แก แกทำได้ไงแกทำได้ไง
มาดิมาดิมาดิถึงแกจะอุ้ยโอ้โหรอบนี้โอ้โหรอบนี้เยอะจัดรอบนี้เยอะจัด
เนี่ยแกจะเอาชนะยังไง
โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหรอบนี้เยอะจัดเยอะมาก
เฮ้ยจะรอดหรือเปล่า
ทุกคน ดูท่าเหมือนมันจะตอดเราไม่ได้นะคะเราก็จะทำการยิงไปเรื่อยๆเลยโอ้ยโอ้ยยังไม่เจ็บแล้วเจ็บแล้วโอ้ยเจ็บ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 โอ้ยเจ็บเจ็บโอ้มาดิมาดิฉันมีกระสุนตั้งเยอะอ่ะเดี๋ยวฉันจะฆ่าให้หมดเลยโอเคตายหมดแล้วทุกคน เมื่อกี้เหมือนมันพยายามจะจับเรานะคะทุกคนหวานเลยทำการว่ายลงมาข้างล่างหวานรู้สึกได้เลยว่าหวานจะต้องโดนฆ่าแน่ๆเลยโอ๊ยอะไรอ่ะ
ฉันเฝ้ามองเธออยู่จากใต้ทะเล
เราโดนอะไรปะการังเหรอ อย่าบอกนะว่าเราโดนปะการังแทงต้องขึ้นน้ำด่วนเลยอ่ะเอ้ยแกจับได้ไงเนี่ยเมื่อกี้ฉันอยู่ในน้ำนะเว้ยโอ้โหโดนจับโดนจับอีกแล้ว เอ้ยทำไมตัวละครจากเกมดอใน Roblox มันต้องมาอยู่ใน Minecraft ด้วยเนี่ยทุกคน
ฉันจะพาเธอมาอยู่ในสวรรค์
mod ก็ไม่ได้ใส่ซะหน่อยหรือว่ามันจะเป็นไวรัสที่แบบติดคอมเราไปวะ
นี่คือสวรรค์ชั้นดาวดึงส์
น่ากลัวกันไปไหมอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย
สวรรค์ชั้นดาวดึงส์
ก็เอ้ยอะไรอ่ะคืออะไรเนี่ยอุ้ยมี diamond ด้วยเอ้ยคือแกพาฉันขึ้นมาทำไมเนี่ยคืออะไรพาฉันขึ้นมาทำไมเนี่ยอะไรของมันวะทุกคนคือมันพาเราขึ้นมาทำไมพามาเอาของเหรอโอ้ยโอ้ยดีนะที่ตรงนี้เป็นน้ำโอเคค่อยโล่งใจหน่อย
โอ้ยไม่ตายด้วย
โอ้ถ้าน้ำแบบน้ำตื้นกว่านี้ทุกคนเราตายแน่โอเคเฮ้ยไออังกอร์นี่แกต้องการอะไรกันแน่เนี่ยฮะไอหน้าผีแกต้องการอะไรกันแน่ฮะฉันไม่ทำอะไรให้แกหรือไงเกม
Welcome
Doors ฉันก็ไม่เคยเล่นแกเป็นอะไรของแกเนี่ยฮะ Welcome to hell เฮ้ยฮะ I am hell ว่ามันหาว่ามันเป็นนรกทุกคนมันคืออะไรของมันมันต้องการอะไรอ่ะคือนรกอะไรของมันทุกคนมันเบียวการ์ตูนหรือเปล่ามันอาจจะดูหนังเยอะก็ได้นะหรือไงมันไม่รู้แล้วมันต้องทำไงกับชีวิตต่อเอามันบอกมันต้องการวิญญาณไม่เอาไม่ได้ไม่ได้วิญญาณใครก็ได้ที่ไม่ใช่ฉันเนี่ยดูดิฉลามนั่นน่ะวิญญาณฉลามฉลามอยู่ข้างล่างก็ไปจับตัวอื่นบ้างสิโอ้โหเห็นว่าเราเป็นมนุษย์คนเดียวก็คือจะจับเราอย่างเดียวเลยไงโอ้โหแล้วดูก่อนนั้นดิไอ้ อย่างกับวันรวมญาติทุกคนดูดิโอ้ถ้าเราหนีขึ้นก่อนก็คือเราตายอ่ะทุกคนโอ้โหแล้วดูเบนของลำโพงไปอยู่ยันเรือถ้างั้นมาทำข้อแลกเปลี่ยนไม่ทำไมฉันต้องทำข้อแลกเปลี่ยนฉันไม่ได้ต้องการอยากจะทำข้อแลกเปลี่ยนอะไรกับนายซะหน่อยฮะไอ้อังโกนี่
ชีวิตแก
แล้วทำไมฉันต้องแบบว่ายอมรับข้อเสนออะไรของแกด้วยอะ
แลก กับแฟนแก
ฮะโอเคทุกคนต้องทำการฆ่าแบบค่อยๆไล่เคลียร์มันก่อนชีวิตแกแลกกับแฟนแกฮะชีวิตฉันแลกกับชีวิตการอะนะ ถ้าเราบอกว่าแลกจะเป็นอะไรไหมเพราะว่าการก็ไม่ได้อยู่ในเกมอ่ะก็ถือว่าไม่นับแล้วกันโอเคก็ได้
โคตรชั่วโคตรชั่ว
แลกก็แลก งั้นแลกชีวิตฉันกับชีวิตการทุกคนคงไม่เป็นไรหรอกมั้งเพราะว่าการก็ไม่ได้อยู่ในเกมด้วยโอเคตามนั้น
monster ทั้งหมดจงหาย
หวังว่าการจะไม่เป็นไรนะทุกคนไม่เป็นไรการแข็งแกร่งอยู่แล้ว monster ทั้งหมดจงหาย
ขึ้นมากรีดเลือดซะ
ก็หายดิก็ฉันเป็นคนยิงอ่ะโอ้ยแต่ว่าพวกเปรตหัวลำโพงกับพวกแบบว่าไอ้กระสือก็หายไปหมดเลยอ่ะทุกคนขึ้นมากรีดเลือดซะกรีดเลือดอะไรไม่คือมันต้องใช้เลือดการหรือเปล่ายังไงต้องใช้เลือดฉันหรอฉันทำตามข้อตกลงนะโอเคทำตามก็ได้ก็แลกก็แลกก็แลกก็ได้เพราะว่าการก็ไม่อยู่ในเกมการคงไม่เป็นไรหรอกเนาะการสู้ๆเนาะโอเคกรีดเลือดก็กรีดเลือดเอาแอปเปิลแทนได้ไหมสีแดงเหมือนกันเหมือนเลือดเลยเอาแอปเปิลแทนแล้วกันนะเพราะสีเหมือนเลือดเลยอ่ะพอๆกันได้อยู่ เอ้า เฮ้ย
อะไรอะไรจะฆ่าใครจะอะไร
เอ้ยไม่การอีกแล้วเหรอ
แกโอ้โหเขาได้ยินหมดเลยนะแกที่แกแบบว่าด่าแบบโอ้โห
ไม่การมันไม่ใช่เขามันคือนี่ร่างแยก
ทุกคนเนื้อหวานไม่รักผมนะทุกคน
ไม่ ทุกคนไม่ทุกคนต้องดูประเด็นก็คือการมาแกล้งหวานอีกแล้วค่ะทุกคนดูสิ
ทุกคนคือหวานแบบหวานไม่ได้รักผมเลยอะผมเสียใจมากเลยทุกคน
ทำไมต้องทำตัวแบบนี้ด้วย ไม่ก็เขาพูดแล้วไงว่าการไม่ได้อยู่ในเกมคงไม่เป็นไรหรอกมั้งแต่เขาอยู่ในเกมไงก็คือถ้าเขาแลกปุ๊บเขาก็คือตายไง
เป็นยังไงอะโดนแกล้งมันจะกรี๊ดเป็นแบบ
เฮ้ย
นี่
ก็หน้าตามันน่ากลัวแกก็ดูหน้ามันสิมันอ้าปากหวอเลยตาถลนด้วย
ถ้าอยากให้แกล้งใครอีกนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับผม
ไม่ใครก็ได้ที่ไม่ใช่เขาละหนึ่งอ่ะ
อย่าลืมกดไลค์ด้วยครับอย่าลืมกดไลค์ด้วย
ไม่แกล้งใครก็ได้